สวัสดีครับ วันนี้ Channel Brief Auto นะครับ เราจะมารีวิวรถกันอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็เป็นรถ BMW นะครับ ที่หลายๆคนนะครับตามหานะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นที่น่าเอาไปใช้มากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาอะไหล่ไม่แพงแล้วนะครับ เครื่องยนต์ เอ็ม ห้าสิบสอง นะครับ น่าใช้มากๆนะครับ วันนี้นะครับเราพามาชม BMW Series ห้า โฉม E39 นะครับ รถปี สองพันหนึ่ง นะครับ คันนี้เป็นรถเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะครับ เป็นโน้ตคู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูสภาพรถกันเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นสีบลอนด์นะครับ ในเล่มก็จะลงไว้ว่าเป็นสีเทานะครับ แต่ว่า ถ้าเรามองดูตัวจริงเนี่ย มันจะออกบลอนด์เงินฟ้าๆนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าสีสีนี้ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ สภาพสีรถคันนี้นะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ สียังเงาอยู่นะครับ เอาไปขัดเคลือบสีสักหน่อยก็น่าจะดูดีเลยนะฮะสภาพนี้ ไม่ได้มีสีด้านสีแตกถลอกน่าเกลียดนะครับ เรียกได้ว่าโดยรวมสียังเต็มอยู่นะครับ ก็อาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับ ตามภาษารถมือสองทั่วไปนะครับ แต่โดยรวมแล้วยังดูดีนะครับคันนี้เรามาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นวงแหวนนะครับ ใสมากๆนะครับ ไฟหน้า อันนี้ผมถอดล้างขัดถึงภายในให้แล้วนะครับ ถอดทั้งโคมเลยนะครับ ไม่ได้ขัดแค่เปลือกนอกนะครับ เพราะฉะนั้นความใสเนี่ย ใสมากๆแน่นอนนะครับ ใสใสมากๆ ไฟติดครบนะครับ วงแหวนนะครับซีนอนนะฮะสวยๆเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ใสเท่ารถป้ายแดงนะครับ แต่ก็เรียกว่า ดูดีแน่นอนนะครับ ต่อไปเรามาดูกระจังหน้ากันต่อนะครับ คันนี้มีการ ตกแต่งนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับ สวยมากๆนะครับ ผมชอบสีดำเงามากกว่าสีดำด้านอีกนะฮะอันนี้ โลโก้นะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ ฝากระโปรงนะครับ สวยมากๆนะครับ สีเงาฉ่ำเลยนะครับ โอเคนะครับ รถคันนี้มีการแต่งนะครับ เป็นชุดแต่ง เอ็ม ห้า รอบคันนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมดูที่กันชนหน้านะครับ อันนี้ไม่ใช่กันชนเดิมนะครับ อันนี้เป็นกันชน เอ็ม ห้า นะครับ แต่งมาแบบ ตรงยุคตรงรุ่นนะครับ สไตล์ เอ็ม ห้า E39 นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ อยู่ครบ ตะแกรงนะครับ ดักลมก็ยังอยู่ในสภาพ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดไฟตัดหมอกกันให้ดูนะครับว่า เปิดแล้วมันเป็นยังไงนะครับพร้อมกับสตาร์ทเครื่องไปเลย ไฟตัดหมอกนะครับติดครบทั้งสองดวงนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ บอกเลยว่าหน้าตาดูดุดันมากนะครับแต่งสไตล์ เอ็ม ห้า แบบนี้นะครับ ซื้อไปท่านผู้ชมไม่ต้องไปแต่งนะครับหน้าไปขับนะครับสภาพนี้หล่อๆเลย เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องกันให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันคันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับหกสูบรหัส เอ็ม ห้าสิบสอง เป็นโน้ตคู่แล้วนะครับรถคันนี้เครื่องเดิมจากโรงงานไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับสภาพห้องเครื่องนะครับสะอาดตานะครับทำความสะอาดมาแล้วนะครับ เรียกว่าดูยังดูดีอยู่นะครับเครื่องตัวนี้ทนทานนะครับ ไม่จุกจิกนะครับสำหรับใครที่มองหา บี เอ็ม รุ่นปีประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ ผมอยากบอกเครื่องตัวเนี้ย ดูดูแลง่ายที่สุด อะไหล่หาง่ายสุดนะครับ เอ็ม ห้าสิบสอง นะครับ รถคันนี้นะครับเรามีการซ่อมบำรุงให้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็น Air Mask อันเก่านะครับ ซึ่งผมทำการเปลี่ยน Air Mask ให้แล้วนะครับรถคันนี้ แล้วก็ยังมีรายการอื่นๆอีกนะครับมีบิลให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูบิลนะครับ อันนี้เพิ่งทำใหม่นะครับหม้อน้ำนะครับ เปลี่ยนใหม่จริงๆมันมีอีกแต่อันนี้เป็นบิลที่เป็นบิลใหญ่ที่สุดนะครับส่วนบิลย่อยอื่นๆก็ยังมีบ้างนะครับหม้อน้ำตัวเนี้ยหม้อน้ำลูกใหญ่เราเปลี่ยนให้ของใหม่นะครับ ของเดิมก็ยังมีอยู่นะครับอยู่ที่ท้ายรถที่ผมให้ดูนะครับหม้อพักน้ำเราก็ทำการเปลี่ยนใหม่แล้วพวกท่อยางน้ำวาล์วน้ำต่างๆนะครับเปลี่ยนของใหม่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้แล้วก็มีพวกไดสตาร์ทปั๊ม power นะครับแต่อันนี้เราเปลี่ยนเป็นมือสองนะครับไดสตาร์ทกับปั๊ม power โอเคตอนนี้เครื่องก็ เรียกได้ว่า วิ่งทางไกลปกติความร้อนไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าระบบระบายความร้อนต่างๆเรียกว่าทำใหม่หมดแล้วนะครับรถคันนี้แล้วก็เดี๋ยวรถคันนี้ ก่อนออกเราจะแถมเปลี่ยนของเหลวให้ใหม่หมดทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ นะครับน้ำมัน power น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับคือเอาไปได้ต้องใช้ได้เลยนะครับคันนี้ ต่อไปเราเริ่มมาดูด้านข้างรถกันนะครับอ่าเรามาดูที่ล้อแม็กนะครับ คันนี้ชุดแต่ง เอ็ม ห้า ไม่พอนะครับล้อยังเป็นล้อ M ด้วย ล้อคันนี้เป็นล้อ M ขอบสิบเจ็ดนะครับ รัดด้วยยาง Maxxis รุ่น iPro สองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด ยางเป็นยางปลายปีสิบเก้านะครับเรียกได้ว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยางเป็นยางสปอร์ตนะครับยางตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับผมเห็นหลายๆท่านก็ชื่นชอบนะครับยางรุ่นนี้ โอเคนะครับแต่ถ้าใครซีเรียสก็ อยากได้ยางใหม่ก็ไปเปลี่ยนเอานะครับ เพราะว่าปีสิบเก้าผมว่ามันก็ยังพอใช้ได้นะฮะถ้าสภาพมันแย่จริงผมก็คงเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ เรามาดูด้านท้ายรถกันต่อนะครับด้านท้ายก็มีการตกแต่งด้วยโลโก้ เอ็ม ห้า นะครับตรงรุ่น E39 นะครับ เรียกได้ว่าเสริมความหล่อให้กับรถนะครับเรามาดูไฟท้ายกันต่อนะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็จะดูสวยกว่าไฟท้ายเดิมๆนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบไหมนะแต่ส่วนตัวผมชอบไฟท้าย แอล อี ดี มากกว่านะครับไฟท้ายด้านขวานะครับจะมีรอยตำหนินิดนึงนะครับเราบอกท่านผู้ชมตรงๆนะครับ ท่อไอเสียนะครับก็เป็นท่อแบบ ท่อชิ้นเดียวนะครับเสียงก็ไม่ดังมากนะครับก็กำลังดีนะครับ เรียกได้ว่าใช้งานได้ในชีวิตประจำวันสบายนะครับคันนี้เรามาดูฝาท้ายด้านในกันนะครับคันนี้ก็มีแม่แรงอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ครบนะครับก็มีอยู่ประมาณ เอ่อประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอันนี้ โอเคแล้วก็ ให้ดูด้านท้ายรถนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอะไหล่ของเดิมนะครับที่เราได้ทำการถอดออกแล้วเปลี่ยนของใหม่เข้าไปแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ท่อน้ำต่างๆนะครับอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่หมด ข้างหลังที่เป็นอันใหญ่ๆก็เป็นหม้อน้ำลูกใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นของเดิมนะครับก็ให้ไปกับรถเลยแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะว่าเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับด้านท้ายรถนะครับยางอะไหล่นะครับอยู่ครบนะครับ ล้ออะไหล่ก็สภาพดีนะครับ ข้างในซอกเดิมๆนะครับ สีเดิมๆเลยนะฮะอันนี้สวยๆเลยนะครับเห็นซอกข้างในไหมครับ โอเค แล้วก็โช้คตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ อ่านี้เป็นโช้คฝาท้ายนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม โช้คแน่นๆเลยนะฮะนี่ เห็นไหมครับ ถ้าโช้คเดิมพอมันเสื่อมมันจะแบบไม่อยู่นะฮะตรงนี้แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แพงนะครับตัวหนึ่ง ก็ประมาณพันกว่าบาทได้นะครับ ต่อไปเรามาเริ่มดูภายในกันนะครับเริ่มต้นที่แผงประตูนะครับ คันนี้ผมอยากจะรีวิวภายในมากๆครับเพราะว่ารถคันนี้ ภายในสวยงามมากๆเลยนะครับ รถนี่อายุ ยี่สิบ ปีนะครับแต่ภายในยังดูดีอยู่เลยนะฮะอันนี้เราเริ่มแผงประตูก่อนเลยนะครับ คันนี้ภายในเป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับลายไม้สภาพสวยมากนะครับช่องแอร์นะครับ สภาพดีนะครับให้ดูปุ่มปรับกระจกไฟฟ้านะครับไม่มีหลุดไม่มีลอกเลยนะครับเห็นไหม เบาะไฟฟ้า memory สามจุดยังใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้ ดูภายในรถคันนี้กันนะครับภายในคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับเราเริ่มต้นที่เบาะผู้โดยสารก่อนเลยนะครับคันนี้ เบาะเป็นเบาะสีดำหนังแท้เดิมๆนะครับไม่เคยหุ้มใหม่นะครับ หนังอันนี้เป็นหนังเดิมๆของเขาเลยนะครับของ บี เอ็ม เลย สังเกตว่ารอยมันก็มีบ้างนะครับอายุยี่สิบปีมันก็ต้องมีรอยแบบนี้บ้างนะครับเป็นธรรมดาแต่ว่าไม่ได้มีขาดไม่ได้มีแบบ แตกจนน่าเกลียดคือ เรียกได้ว่าใครที่ชอบอนุรักษ์แบบของเดิมๆนะครับสภาพนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับภายในสภาพนี้สวยมาก ภายในสวยจริงๆเรามาดูคอนโซลกันต่อนะครับ คอนโซลสีดำนะครับสภาพก็สวยเช่นกันนะครับไม่มีแตกนะครับ ลายไม้ก็ยังสวยอยู่นะครับช่องแอร์นะครับปุ่มต่างๆสภาพสมบูรณ์ไม่มีลอกเลยสวยมากนะฮะรถคันนี้ เห็นไหมครับ ทุกอย่างนะครับ ค่อนข้างสวยมากๆนะครับ ไม่มีหลุดไม่มีลอกเลยนะครับ เลื่อนมาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นช่องใส่เทปวิทยุเดิมนะครับ ให้ดูปุ่มต่างๆนะสภาพสวยนะครับสวยจริงๆวิทยุเดิมจากโรงงาน ฟังได้ ใช้งานปกติ มาดูข้างล่างกันต่อนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ผมให้ดูปุ่มนะ ไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับไม่มีลอกด้วย อืมทำไมมันคันนี้สภาพสวยจริงๆนะครับรถคันนี้ เนี่ยดูปุ่มต่างๆนะครับสำคัญเลยที่วางแก้วนะครับ รุ่นนี้ชอบหักกันหมดแล้ว แต่คันนี้ สมบูรณ์เลยนะครับเห็นไหมฮะอ่า เปิดปิดได้ปกติเลยนะครับ นี่ ไม่มีหลุดไม่มีหลวมนะครับคันนี้ เนียบนะฮะคันนี้ ดูหัวเกียร์นะครับ ให้ท่านดูสภาพนะครับลายไม้ต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพดีนะครับ ปุ่มตรงนี้ก็ ที่เขี่ยบุหรี่ตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับ ช่องตรงนี้นะครับพลาสติกต่างๆยังอยู่ในสภาพสวยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับตรงนี้ เกะนะครับเปิดปกตินะครับอันนี้ เลื่อนได้นะฮะเนี่ย ก็ เรียกได้ว่าถนัดเลยนะฮะคันนี้ปรับได้นะครับ พลาสติกต่างๆยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับต่อไปเรามาเริ่มดูพวงมาลัยกันต่อนะครับ ให้ดูพวงมาลัยนะครับ ปุ่มต่างๆนะครับ ใช้งานได้นะฮะปรับเสียงเนี่ยปุ่มสวยมากๆเลยนะครับ ไม่ลอกไม่หลุดไม่แตก พวงมาลัยหนังเดิมๆนะครับไม่เคยหุ้มใหม่นะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับพวงมาลัยเป็นสามก้านนะครับให้อารมณ์แบบว่า สปอร์ตนะครับส่วนตัวผมชอบมากกว่าตัวสี่ก้านนะครับเพราะมัน มันจับแล้วมันรู้สึกรู้สึกดีกว่านะครับแต่ถ้าใครใช้สี่ก้านก็อยากเปลี่ยนก็ไปหาซื้อได้นะครับตัวนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับโอเคครับ ระบบพวงมาลัยปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ ปรับทั้งหมดสี่ทิศทางนะครับขึ้นบน แล้วก็ถอยหลังแล้วก็ยื่นมาข้างหน้านะครับ โอเคเลยนะครับรถคันนี้วิ่งไป
เลขที่ออก
สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ทุกอย่างก็ฟังก์ชันก็เรียกได้ว่าค่อนข้างใช้งานได้เป็นปกตินะครับ เบาะคนขับนะครับ สภาพยังสวยนะครับไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับระบบเบาะปรับไฟฟ้าทำงานได้สมบูรณ์นะครับรถคันนี้ เนี่ย โอเคครับหลายท่านก็คงจะงงเว้ยผมพูดแต่คันนี้มีแต่ข้อดีแล้วมันต้องซ่อมอะไรบ้างนะครับโอเค คันนี้นะครับถ้าจะมีเก็บงานนะครับก็มีฟิล์มกันร้อนนะครับ ฟิล์มกันร้อนของเดิมมันค่อนข้างเสื่อมสภาพนะครับมันก็จะมี รอยแบบ หลุดลอกบ้างนะครับนิดหน่อย แล้วก็มีมัวมัวบ้างนะครับ ติดฟิล์มใหม่นะครับคันนี้น่าติดฟิล์มใหม่ แล้วก็คันนี้ม่านหลังไฟฟ้าไม่มี ตัวม่านมันหายไปนะครับแต่ว่าปุ่มปรับ ทำงานปกติ นะครับคือเราเปิดปิดม่านได้นะครับเพียงแต่ตัวม่านมันไม่มีแต่ว่าขามันยังอยู่นะครับก็ต้องไปหาม่านมาใส่นะครับรถคันนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะฮะที่เหลือค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะฮะอีกนิดนึง วิทยุ ต้องหาปุ่มมาใส่ซึ่งราคาไม่ได้แพงนะครับ ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทดีกว่าตรงนี้ แต่ต้องหาใน ต้องสั่งต้องรอสั่งนะครับ โอเคนะฮะ ที่เหลือค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเราพามาดูเบาะหลังกันนะครับ ขึ้นชื่อว่ารถมือสองอายุยี่สิบปีนะครับ แต่ได้ภายในสวยอย่างเงี้ยผมว่า สุดยอดแล้วนะครับ ที่วางแขนนะครับก็ เป็นหนังเดิมๆหมดเลยนะครับอันนี้เป็นหนังแท้ของเขานะครับไม่เคยหุ้มใหม่ ผมต้องบอกว่าเบาะสภาพสวยมากนะครับรถคันนี้ภายในค่อนข้างสะอาดมากๆเลยนะครับน่าใช้จริงๆแอร์นะครับ เย็นปกติอันนี้คือตู้แอร์ด้านหลังนะครับสภาพดีนะครับ โอเคนะครับเรามาดูตรงนี้กันต่อนะครับ ม่านนะครับม่านบังแดดยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ต้องบอกว่าบางคันก็หายไปนะครับนี่ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ดึงลงฝั่งตรงนี้ก็ยังอยู่ มีครบทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าคันที่ไม่มีคือรถรถไม่ดีนะครับ คือบางทีมันก็เสื่อมตามอายุแล้วเขาอยากถอดออกนะครับ โอเค คือมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะครับตรงนี้แต่ก็ ต้องบอกว่ามีไว้ก็ดีนะฮะนี่ คันนี้ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย ฝั่งนู้นก็ยังดีนะครับโอเค แผงประตูนะครับก็ยังสวยนะครับลายไม้ต่างๆนะครับ มือจับโครเมียมเงานะฮะปุ่มต่างๆเนี่ยปุ่มปรับ ช่องเขี่ยบุหรี่นะฮะก็ ไม่หักนะครับ เปิดปิดปกตินะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับ รถคันนี้ภายในสวย เดี๋ยวเรามาทดลองขับ บี เอ็ม คันนี้กันนะครับ ตอนนี้อยู่บนถนนนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าขับค่อนข้างง่ายเลยนะฮะ คันเร่งก็ไม่หนักนะครับ ส่วนพวงมาลัยก็ไม่เบาไม่หนักจนเกินไปนะครับ โอเค นี่ครับ ค่อนข้างขับสบายนะครับ เพราะว่าล้อก็เป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับ ไม่ได้ใส่ยางแก้มบางจนเกินไปนะครับ เรียกได้ว่าคันนี้ใช้ในชีวิตประจำวันสบายนะครับ เบรกก็ยังดีนะครับ ไม่ดังเวลาเราเหยียบ โอเค ช่วงล่าง ช่วงล่างยังโอเคนะครับ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ช่วงล่างแต่ก็ไม่ได้แย่ ไม่ ไม่ได้แย่นะครับ กำลังเรียกว่าใช้ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ เบรกก็ยังใช้ได้โอเคเลยนะครับ เครื่องเกียร์สบายนะครับ เครื่องเกียร์คันนี้ซ่อมบำรุงแล้วเรียบร้อย เดินทางไกลได้สบายนะครับ แอร์เย็นมากๆ แอร์ต้องบอกว่าหนาวเลยนะฮะอันนี้ แล้วก็คันนี้ผมก็เพิ่งเปลี่ยนปั๊ม power ไปให้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเวลาเราขับ feeling เวลาเราหักพวงมาลัยมันก็จะลื่นๆสบายๆนะครับ ของเดิมปั๊ม power มันมีปัญหานะครับพวงมาลัยก็จะหนักนะครับ อันนี้เราก็ซ่อมบำรุงให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคเลยตอนนี้ก็ขับสบายเลยนะฮะในส่วนของราคารถคันนี้นะครับ ผมขอขายในราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าผมซ่อมบำรุงไปให้แล้วชุดใหญ่นะครับ ประมาณ สามหมื่น บาทแล้วนะครับ แล้วก็มีเก็บภายนอกให้ด้วยนะครับ ประมาณเกือบๆ หนึ่งหมื่น บาท ก็ทำให้ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ รถคันนี้ เอาไปเรียกได้ว่าพร้อมใช้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนของเหลวให้ใหม่หมดทั้งคันอีกนะครับ มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ ของเหลวทั้งคันนะครับ ทุกอย่าง ท่านผู้ชมเอาไปทำต่อนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับ ว่าจะทำส่วนไหนนะครับ แต่โดยรวมรถคันนี้ ผมเรียกว่าพร้อมใช้เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ซื้อไปคุณเอาไปขับได้เลย ยังไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าทำไปค่อนข้างให้ครบหมดแล้วนะครับ ที่เหลือมันอยู่ที่ความพอใจของเรานะครับ อย่างฟิล์มกันร้อนอะไรพวกนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับผม คันนี้ขอขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครอยู่ไกลนะครับ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ ดูคลิปใหม่ๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบรถสไตล์ไหนนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ขับขับค่อนข้างมันเลยนะฮะอันนี้เหยียบ ขับมันเลย สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้เราผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปไปได้นะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดนะครับ ก็ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากและล้างมือบ่อยๆนะครับ ถ้าใครมาดูรถนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ